กินแล้วเนี่ย
มีข้าวอันนั้นไหมมีข้าวสวยที่เราทิ้งไหมเอามาต้มใส่ ไข่ค่ะ ไม่เอาข้าวอันนี้มาต้มใส่รส เดี๋ยว ฮะมาพี่มาพี่คืองามแท้มันนี่คือแต่งตัววัยรุ่นแท้มันนี่น้องหมิวเนี่ย แต่งตัวสาวแท้สิไปรับพี่แอนเพื่อนนี่เนาะ
เป็นสาวแล้วหมอสีแล้วยา
ไปรับพี่แอนเนี่ย เสือมันว่ามันเมื่อคืนมันไปเพราะมันหิวแล้วมันเอาไปซื้อกินบ่
จ้าไม่บอกไม่รู้
<laughs>
โอ้ มาดูอะไร อากาศค่อยต้นมายังจะกินที่เจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน รอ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  รู้จักไหมว่ารอ รอก่อน ไอ้อ้วน
ก่อนเด้อ
นึ่งข้าวอยู่ ข้าวสองสีพี่น้องเอ้ย สีดำไม่พอเอาสีขาวใส่เลยเป็นข้าวสองสี สองสี เสื้อบ่คู่คอยเดสอะ มา มันเป็นเพอ <laughs> จะเลี้ยงตัวน้อยๆนะบ่ ตัวใหญ่ไม่เลี้ยงบ่ เราก็มาที่ สอง ลุงหลานนะคะ มาที่สองลุงหลาน รอแล้วรอแล้ว ยืนรอแล้วหนูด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 ู รอรอรอเอาวิ่ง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 เอาวิ่ง เอามา โอ้โหไป ร้อน มันร้อนบ่อันนี้อ่ะมา มานี่นี่ กินนั่นนั่นมากินนี่มากินนี่มากินนี่เร็วๆนี่ นี่ไงนี่ มากินนี่ กินข้าวกินข้าวแล้ว มากินข้าวแล้วแล้วมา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  อ้วนมา มามามา โอ้มา ดูสิดูสิ คอน อาบน้ำไหมวันนี้น่ะอาบน้ำบ่ ไม่เอา อาบน้ำไหมเนี่ยวันนี้ไปอาบน้ำไหมเนี่ยอาบน้ำไหมอาบน้ำไหม อย่าไปทำ แบ่งกันกิน มากินมากินมากิน กินเร็วๆ กินเร็วๆ เอ้าเอามือยังไม่ลงมาอยู่ บ่มันอยู่ว่าลกแต่เช้าเด้อมือเด้อ
เดี๋ยวเขาเอามือเราไปแล้วค่ะ
ฮะ
ไปป้อมไม่ได้ต้องไปหลายห้อง
ไปน้ำป้อมบ่
ธนาคารพร้อมกันก็ตอน ป้อมไปหาแบะจนค่อยแล้วก็เหมือนเราไปเสียกระเพาะเลย
บ่มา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 
สมมติจะ
สมุนอีกเลย
ออฟฟิศ เข้านะ บักโกโก้นะพี่
มากินมากินมากิน
บักโกโก้นะมันพอเลิกแค่ไหน
โกโก้มากินเร็วๆมากินเร็วๆ
เอ๊ะแล้วเป็นอะไรยากขี้ดื้อน่ะ
อ่านั่นน่ะ
กัดงัดชิ้น ลากลากลากว่าเลยนะ
เมื่อวานเนี่ย เออ
ถ้าตัวใหญ่นะมันใหญ่กว่านี้นะเลยสะ บักโกโก้นะคิดดูก็ว่าบักล็อกกี้ถือไม่ค้อนยังมอบเลย
เออ อันนี้ไม่มอบเลยวะ
ฮะเยอะฮะมันกระโดดก็ยังมา อ่ะขนมันน่ะยากอยู่ได้ขนมันน่ะ
โต๊ะ ไปหาแล้วหูจักเสร็จเลย
กันไม่ได้เกิดเข้ามันก็ผมจักกดฉันว่า
หูจักผู้เจ้า
เข้ากันก็ไม่ได้เกิด
หูจักผู้เจ้าหูจักผู้เจ้ามันจะเล่มือมันเลยเล่มือมันเลยหูจัก ไม่ได้มากระลิงเลยปะโกโก กระลิงมันข้อมันคับ
เอ้ยแอบเอามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ
ข้อมัน
เปิดประตูเฮาน่ะบักนี่เมื่อคืนนี่นะ
ข้าไปไหน
เออขาบเกลือมันมาแห้งเดี๋ยวต้องซ่องอยู่ขาบเกลือมาแห้งเดี๋ยวเป็นครูนะเอา
เออ อ่า
มันมีกัดได้ค่ะขาบเอามานั่นสิ
ข้าประมา ไปไปมากินไปกินไปแล้วเร็วเร็ว
อะไรของเธออายุอัญญาเอาห่มผ้า
รับไปน้ำปลาแตนมันหวานนะ
บอกป้อมไป
ไปรับพี่แอน
ป้อมเดี๋ยวรถตู้เธอมือจะไปเด้อ
เออเออ อ่ะลูกกุญแจเด้
ให้ไปเอา ลูกใจต้องคอย
ไปรถไฟ
เด้อ ไปเอานั่งสมุดสมุดในล็อกเกอร์ออฟฟิศ บ้านนั่นเลย อะไรรถปั๊มไป เขาไม่รู้
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนแผนไป
เปลี่ยนแผนแล้ว
อะไรก็ไม่แน่นอน
เพราะว่ามันไปสองทีแบบเอาไปอันนั้นพร้อมอ่ะนะหักประกอบมาได้เลยนั้นแต่มันไปต่อทะเบียนไม่ทัน
อะไรเอ้ยไม่ใช่อะไร
เออหมิวหมิวจะ เอานั่นเหน็บใส่แบบด้านหน้าซื้อโลอันนึงม้วนม้วนม้วนโลที่เป็นแบบเนี้ยกึ๊บ
อืม ฮะ
มันก็ได้เป็นแบบนี้
ใช่มันทำได้
งองอ
มันทำได้แต่ว่ามันจะถืออันนั้นไปหนูไม่ทำหรอก เฮ้ยไปวันไหนขนาดแค่หนูม้วนถุงเล่นๆทิ้งไว้นะมันเป็นปมเลย ว่า
ป้าจะบ้านกูก็ได้
สายข้าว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 มิวจะกวาดเพื่อนนะมิว
เป็นไหม
นี่มันเป็นดอก
มิว
อะ
เอาไม้มากวาดบ้านลูกนี่กวาดกวาดกวาดนี่กวาดมือป้าที่บ้านกวาดนะเร็ว ช่วยสว
หมิวบอกว่า
ไม่กวาดนี่นี่ไม่กวาดแล้วก็เอานี่ไป
ยาชีเนี่ยแผนสูงใช้แต่หนู
<laughs> ไหนเราไม่กวาดตู้เป็นเล่น
ที่เราไม่กวาดไปที่เลยอันนั้น ป้าที่บ้านไม่กวาดอีกอันหนึ่งนะให้มันเลยนะให้มันกวาดช่วยสว
อ่ะ เอานี่อ่ะ
โอ้ยระเบียบปฐม
ต้องใช้
นี่ก็จะไปนอนด้วยอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ยูเทิร์น
หมิวบอกว่าข้าวหลังไม่มาแล้วย่า
เด็กเขาจะเอาเด็กมาฝากอีกแล้วบ่
ใช้ ทำไปเถอะย่าใช้8 นาทีย่าก็เลิกใช้แล้ว
ใช้อะไรใช้เด็กบ่
เออ
ใช้หมิวไม่ต้องรู้ต้องช่วยสวไม่ใช่ว่ามาแล้วกินข้าวกันอะไรย่า
เออ
ต้องทำงาน
แม่มันไม่มีเวลาทำก็ให้ลูกมันทำเนาะ
ตอนเย็นเขาก็จะเอามาฝากอีกแล้ว เอามาเลยป้าที่บ้านเสร็จแล้วจ้า
แล้วตอนนี้มดเยอะจัง
โอ้ยังไม่เสร็จจ้า
มาทำเลยให้หมิวกวาด
หนูทำปุ๊บต้องกินปั๊บทำตรงนั้นให้เสร็จเลยมันชุลมุนวุ่นวายไม่ชอบวุ่นวาย
เรียบร้อยแล้วจ้าหรือว่าเขาจะให้ค่อยเลือกโลกผักอีกบ่
แต่ย่าทำของย่าเสร็จ
ก็อยากลวกผัก
ไม่
ของหนู
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่
ได้ทำแล้วนี่ค่อย
เมนูหนู
ผักอันนั้น
จะไป
ปุ๊บกินปั๊บเลยเนี่ย
บ่
จะลวกผักอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ผักอันนั้นนะไม่ไหวอ่ะ
ผักอะไรผัก ไม่ใช่ผักอะไรไม่อยากกินผักอะไร
ผักอันนั้นอะ เหม็นเหม็น
อ๋อ มาแป๊บ
อืม
ประดาเอาเฮาตู้เย็นไว้อยู่ผม
เอาสิได้ห้าพอแล้ว
เรามักประดาเรามักเอาเฮาตู้เย็นไว้ละ
โอ้โห
ก็จะนึ่งอันนี้แล้วก็จะนึ่งกะหล่ำนึ่งบวบนึ่งอะไรกินนี่นะ
ไม่รู้แล้ว
โอ้ยอย่านึ่งเลยกินกันเหลือแล้วเหลืออีก
ไม่นึ่งนะ ไม่มีใครกินบ่ หาไม่กินก็ไม่นึ่ง
หยุดมั่งกะหล่ำอ่ะ
อ๋อ อันทอดนี่ให้ป้าเร็ว
ทอดเนื้อเลย
ทอดทอดนี่ให้ป้าก่อน
ทอดเนื้อเลย
ทำไมไม้กวาดทรงประกอบกวาดยากจัง
ทอดหมู
ไม่กวาดมัน พิการแล้ว
อืมมันที่กลางซื้อใหม่
ย่าก็จะไม่เอาถ่านมาไว้ตรงนี้
เอาไม่ใช่ค่อยเอามา
เอามา ใคร
คนที่เอามาให้นั่นแหละเขาถือเขาเอามาค่อยเลยเอานั้น เขาเอาเข้ามาให้ คนชาวบ้านนั่นแหละ เขาไม่รู้ว่าให้เราวางตรงไหนแกก็ อันถือเข้ามาค่อยยูล้อ
หนูก็ทำนี่ก็ได้ไป
เอาออกก็ได้ แบบนี้แหละ มาต้องช่วยสวทำนู่นทำนี่
ออกกำลังกายอีกถ้าจะทำแบบนี้นะจะไม่ห่มผ้าเลย
คุ้ม
เอาจริงๆ
ก็หนัก
เดี๋ยวค่อยทอดนะ
พักพักพัก
เอาป้าไทยบ้านอยู่ไหนจ้ะ ป้าไทยบ้านเจ้าออกไปแล้วบ่
อะไร
เอาออกไปแล้วเนาะ
หนูออกมาสับหน่อยนึง
เฮ้ยมันนี่หนาวเนาะ เพื่อนมาทำบริษัท เมื่อคืนเนี่ยเพื่อนเอากล้องเข้าไปแล้วคอยเหรอ แกบอกไปเอ๋
เออ
เพื่อนก็มีมือเลย
หมดเอาเข้าแม่ท่านแน่มันก็เอาไปเถอะ
โอ้เขาจะย้ายเข้ามาเพื่อนมีมือ
ยาเอาเถอะมงมุน
ตื่นเช้ามาแล้ว
มงมุนเอาเถอะ
เอ้า เช้ามาเอามา
รับบ่
นอน
พอได้หรือยาก
บอกว่าป้อมยัง
ยางปั๊มมาแล้วเหรอ
บอกยัง
เอาไปเอนี่ สมมติเดี๋ยวไปต่อเขาระบอกนะเขาเอาไว้น้ำเจ้าสองเล่มมาเด้อ แต่ว่ามันกระบะตัวสะพายไปแต่ไว้นอนก็ได้แต่เอารถตู้ไปก่อน เจ้าเสื้อกระเป๋าไว้เด้อ
เออ
นี่ได้
เออ
เจ้ากระเป๋าจ้ะ ทั้งกระบะทั้งรถตู้พาไปเจ้าน่ะ กระบะเอาไป
ทั้งรถกระบะทั้งรถตู้บ่
เอาตู้ไปก้อนบนนี้นะ
อ่า ซื้อกระเป๋าไว้
ขึ้นเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่เห็นสี
จ้าจ้าจ้า
มันเห็นสีมันวัยรุ่นไง
จ้าจ้า
เผื่อแม่แม่ก็เลย
โอ้ยเผื่อแม่
เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่
สวมเข้าไปเลย
ส่งไปเลย
เฮ้ยกระเป๋า
มันน่ารักนะ
เออนั่นแหละสีชมพู
โทรมาหาพ่อพ่อไม่ได้ไปเปิด
สตาร์ป้าเป๊ะอะเป๊ะแหละ
เป๊ะ
ตายาชีนะจะเอาสีเขียวให้เธอ
ใส่ไปโรงเรียนก็ได้นี่
เอา เขียวมงคล
มันของไงมันของแต่วันนั้นแล้วอยากได้สีเขียว
มันขออย่าได้สีเขียว
อยากได้สีผิวตัวเองหรือเปล่า
อ๋อเออ
อ่า
มันมาสีแหล่ๆ
เออมันก็ดีนะมัก ป้าหาป้าเลือกให้
นั่นพอดี
พอดี
เห็นบ่
ป้าเลือกให้
เท่บอก
แล้วมีกระเป๋าด้วย
อืม
นั่น เออ มีกระเป๋า
เออได้กระเป๋าพ่อมนะ
ใส่ไปโรงเรียนตัวใหญ่เพื่ออนาคต
อืม
ไม่แล้วมันแบบ เออ
แล้วแม่ไม่ใส่
ยี่ห้อนี้เราชอบ
เออเสื้อ เดี๋ยวพี่แอนไปเลือกเลือกเลือกดูก็พี่แอนก็เออตัวนี้เออตัวนี้
สีเขียวสีเขียวก็ยี่ห้อเดียวกัน
อืม เออหนูว่าพี่แอนสีเขียวอะเฮ้ยสีเขียวก็
<laughs> อ่า
เออตัวนั้นสวย
สวยหนูบอกอยู่ว่าสีเขียว
อ่า
สีเขียวเหรอ
อ่าอยากได้สีเขียว
อืม โอ้
อ๋อสีเขียวเอา
ย
บอกพี่แอน
ไปให้เอาสีเขียวเหรอ
พี่แอน
เพิ่นจะให้พี่แอนเพิ่นสีเขียว
ใส่คู่กันบ่ ยี่ห้อเดียวกัน
อืม
ใส่คู่กันคนละสี
อืม แล้วแม่ก็จะบอกว่าพี่ชมพูสวยจังเลยอะทำไมป้าไม่เอาอันนี้ให้
พูด
แกบอกว่าให้คนที่ไม่มี เขาพิเศษให้เธอแล้วอันนี้น่ะไอ้แกไม่ต้อง
<laughs>
เออ มีทำซ้ำเสียง
มันบอกว่ามันหวานในเลยเมื่อกี้เนี่ยนะหวานในเลยว่ะ
จะเข้าจะได้เด็ก
ว่ายังไงนะว่ายังไงนะเมื่อกี้ว่ายังไงนะ
แบบสีนี้สวยจังเลยป้าไม่เอาให้
ๆเจ้าสีอะไร
เออไม่พูดถึงพี่แอน
แอร์มันสีเขียวแล้วมันชอบแบบนั้น
อ่า
อืมเอาไปเก็บไว้ร้านค่ะ
ว่ามันถึงนี่แล้วบ่
ยังไม่ถึงยังไม่มาเลย
ยัง อยู่เฮิน ป้าป้าเขาพาไปตอนนี้จ้าจ้าจ้ามันหน่อย
เอามาใส่ไหม
เอาไปเก็บ
อืมอะไร
มันยังไม่
ไว้ร้าน
อืม
8 โมงวัน
ก่อน กำลังและกำลังจะ 8 โมงละ
ยัง ตะกี้มันมาเราไปเกษตรป้าเขาพาไปมันแหละ จ้าจ้าจ้ามันก็เลยเราออกมาพี่ป้ากินข้าวก่อนนั่นดิ ข้าวม่องเกลือเลย
ม่วน
<laughs>
บอกให้กินข้าวอย่างดีไม่ว่ากินข้าวม่องเกลือ
อ่ะป้าชอบแบบนั้น
โอ้
โอ้ยหนอ
เอกสารพ่ออยู่ในออฟฟิศเนี่ย
อืมป้าชอบแบบนั้นข้าวม่องเกลือ
พูดเท่าไอ้มือเขาแน่มันนัก ถ้าเราไปยากเลย
ฮะ
นักเลย เอกสาร ไปไล่
ไม่พี่ติบน้อยพี่
อยู่ในไหน
ลืมไปว่าเลือกเกือบลืมเอกสารแล้วยังไปยังมากนี่นะสำคัญ
แม่แม่ติบนึงนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินแล้วไม่ใช่เหรอย่า
เออติบนั่นแหละอืมกินแล้วแต่ว่า
ไม่ใช่นู่นน่ะ
เห็นป้าแตนนั่นแหละ
เหรอ
อืมถาม
ถือให้หน่อยนะ
มันอยากเล่นกับคนค่อยเข้าไปมันก็เล่นวิ่งตามค่อย
เอาไปเยอะนะ ขานี่ต้องเสียทำไม
มันหมาพันธุ์นี้มันอยากเล่นอยากวิ่งเล่นกับเรา
เออขับเกือบมันประกันได้เมื่อคืนขับเกือบว่าไว้เยี่ยงมาทำกันสองคู่สองขา
ยังไงอ่ะมันอยากเล่นด้วยนะอยากเล่นอยากเล่นให้เราพาเล่น
อยากผ้าเรียนผ้าหยอกก็เสียนะ
เออ เหมือนหมา ให้พาวิ่งพาอะไรเอาฟุตบอลแบบนี้นะ
เออ ชอบฝึกเนาะมันถ้าเป็นฝึกมีเวลาฝึกก็ได้ดีนะ
เอาเด้อ
มันอยากให้เราพาไปนู่น
ถ้าเดี๋ยวฮื้อคนละฮื้อไม่ไพ่นี่อ่อยเลย
เออวันละพาเดี๋ยวฮะมื่อนี้ก็ไม่ได้เออไปนะ
อืม ข้อมือพับตู้เขาไปเอาในเอกสาร
แล้วทำไมแม่ต้องใช้สองขาทางนี้
ยกได้ฉันยกไม่ได้
ไปไปไป
หนูทำอะไรเนี่ย อยู่กับย่าชิ
เอากุญแจอยู่ไหนออฟฟิศบอก
เข้าหมดแล้ว
กุญแจเปิดแล้ว
ไม่ได้
โอ้ยผักนี่อีกแล้ว
รู้ตาย เจอ
โอ้ย
สไลเดอร์
ทำไมชอบเห่าทำไมไม่เล่นด้วยกันดีๆทำไมชอบ
หมียาย อัน หมากล็อกกี้ไม่ใช่ล็อกกี้
อยากเล่นด้วยอยากเล่น
หมากเลโก้มันไปเล่นน้ำมา
น้องเหมียว
มันหัวจุ่มน้ำมันเปียกหมดเลย
บ่
แล้วเล่นน้ำจากไหน
โอ้ยใครพาเล่นน้ำเนี่ย
ไม่เอา ไปกินข้าวแล้วก็ไปนอน
เมื่อกี้ฟันมันโดน
ไม่เอาอยากเล่นด้วยนะ
เมื่อกี้ฟันมันโดนตู้
มันอยากเล่นมันอยาก
ก็เคยเล่นมาค่ะที่มันก็เล่นทำดีแล้ว ป้าก็ซื้อพันนี้มันก็จะดีเลย แต่ว่านะ มันก็น่ารักดี ชอบความมันเด้อ
มันเด้อ
เอ้คุณ
มันเป็นทั้งสองตัวเลยพันโกลเด้นนะ
เดี๋ยวก็ผสม
ไอ้โกโก้ก็เป็น โกโก้ก็เป็นด้วย
มันเป็นอยู่แล้วมันผสม
เออแล้วทอดหมูกินข้าวก่อนค่อยไป
ออกกำลังกายสิถ้าการทำแบบนี้นะจะไม่หุงข้าว
ไม่เปิดคลิปอยู่ปะเนี่ยอ๋อไลฟ์สด
อืม
เดี๋ยวจะไปคนเดียว
ไปทำกับข้าวให้ ป้ากินแล้วข้าวมองเกลือ ว่าป้าชอบ
ถ้าบังคับเป็นตัวเราไม่ไปเราไม่ต้องไปเลยมันก็ได้เราไปไหนก็ไปเลยนะมันก็เก่ง
มาแล้ว
จะเก่ง อะไรนะ
ลูกเสือมาแล้ว
โอ้ จะไปไหนมีทำไมแต่งตัวแบบนี้ ไม่บอกเสือไปไหนเมื่อคืนยังไม่บอกเลย
กกอกซิตี้วะ เขาจะไปรับพี่เขา
อะไรเนี่ยเมื่อคืนไปไหน
เขาจะไปรับพี่สาวเขา ตอนเย็นแม่เขาก็จะมาฝากให้เราเลี้ยงอีกแล้ว เออ ไปที่บ้านเปิด เอากุญแจนะไปเปิดนะแม่ซ่องนะ
ป้าเขาคุยกับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ